อดีตข้าราชการครู เมียผู้ใหญ่บ้าน ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงินเกลี้ยงบัญชีเกือบล้าน ก่อนวางสายบอกให้ถือโทรศัพท์ไว้เฉยๆ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด หมู่ สิบ ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นที่ว่าการผู้ใหญ่บ้าน บ้านซำขี้เหล็ก หมู่ สิบ ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ หลังได้รับแจ้งว่าเจ้าของบ้านถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้อุบายหลอกดูดเงินจากบัญชีไปร่วม แปดแสน บาท เมื่อไปถึงได้พบกับนายจินดา วรงค์ผู้ใหญ่บ้านซำขี้เหล็ก และนางรัตนาวรงค์ภรรยา ซึ่งเป็นอดีตครูลาออกจากราชการอยู่ที่บ้าน นางรัตนาวรงค์เล่าว่า เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาที ได้มีโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์หก สองหกห้าเจ็ด เจ็ดห้าสี่ศูนย์ โทรมาหา อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลาง บอกว่าบัญชีเงินฝากธนาคารของตนมีปัญหาเรื่องเงินเดือน ซึ่งเดือนนี้คือเดือนสิงหาคม ปรากฏว่าเงินเข้าออมทรัพย์ไม่ได้ คิดว่าคงจะเป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆ พร้อมกับถามว่าในโทรศัพท์มีแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือไม่ ตนบอกว่ามีแต่เล่นไม่เป็น สายตาไม่ดีมองไม่เห็น จากนั้นคนร้ายที่โทรมาจึงได้บอกวิธี และสอนให้ตนเล่น และแอดไลน์เข้า ชื่อบัญชีว่ากรมบัญชีกลาง และแนะนำให้ตนกดโน่นกดนี่ ใส่รหัสเข้าไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายให้ทำการสแกนใบหน้า โดยคนร้ายอ้างว่าครั้งแรกสแกนไม่ผ่านให้สแกนใหม่อีกครั้ง และบอกให้ตนถือโทรศัพท์ไว้เฉยๆ จากนั้นสายก็ถูกตัดไป ตนจึงรีบโทรหาลูกชายและเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ลูกชายบอกว่าสงสัยจะถูกแฮ็กแล้ว และบอกให้ตนรีบไปธนาคาร เช็คเงินพบว่าเงินออกจากบัญชีสองครั้ง ซึ่งครั้งแรกเงินออก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครั้งที่สองห่างกันไม่ถึงนาที เงินออกอีก เก้าหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสี่จุดแปดแปด บาท รวมสองครั้งเงินถูกดูดไป เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสามจุดแปดแปด บาท จนเกลี้ยงบัญชี ตนจึงรีบเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.ขุนหาญ เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย ด้านนายจินดาวรงค์ผู้ใหญ่บ้านซำขี้เหล็กกล่าวว่าตนก็สงสัยในเรื่องแอปพลิเคชันที่เขาดูดเงินนี้ ซึ่งตามปกติธนาคารทุกธนาคารให้ผู้ที่มาเบิกเงินที่ไม่ใช่เจ้าของบัญชีจริง จะให้เบิกถอนได้ไม่เกิน สองแสน บาทต่อวัน แต่นี่ธนาคารให้มิจฉาชีพดูดเงินไปร่วมล้านบาท ทำไมธนาคารไม่ไม่โทรศัพท์ถามเจ้าของบัญชีว่าเบิกเงินไปใช้อะไรมากมายขนาดนี้ จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย ตนสงสัยว่ามีคนในรู้เห็นด้วยหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้ธนาคารจะให้ผู้ที่นำเงินไปฝากเชื่อถือได้อย่างไร ว่าปลอดภัย จึงขอฝากธนาคารทุกธนาคารให้ระมัดระวังมากที่สุด ถ้าการดูแลผลประโยชน์ของลูกค้าไม่มีประสิทธิภาพ ลูกค้าก็จะไม่เชื่อถือแล้ว อาจไม่นำเงินฝากธนาคารอีกต่อไป ข่าวโดยทีมงานสยามนิวจังหวัดศรีสะเกษ เรียบเรียงมุมข่าว บาย ไซแอมนิว ขอบคุณที่มาของข่าวจาก today dot line dot me มุมข่าว ทีมข่าวสยามนิว